这一切因为爱。
ปล่อยนะ ไม่ต้องมายุ่ง
还在闪烁。
ทำไมไม่ได้เหรอคุณหึงหรือไง โจเจี้ยนชิง มาอยู่นี่ได้ไง
พี่เสี่ยวชวน บังเอิญจัง
อะไรเนี่ยคุณเป็นใครอ่ะ
บอกเขาไปสิ ว่าผมเป็นใคร
ใครอ่ะ
เขาเป็น เพื่อนฉันเองอะ
เพื่อนเหรอ
พูดอีกที
หรือว่า เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเหรอเฮ้ยปล่อยมือแฟนผมนะ
เธอเป็นคู่มั่นผม
คู่มั่นเหรอ
ไปคุยข้างนอก
เฮ้ยนี่
นี่คุณไปได้คนนี้มาจากไหนคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซะด้วย แล้วก็แถมคู่มั่นมาด้วยแฮะ
ปล่อยฉันนะ ช้าหน่อยสิ
ที่บอกมางานเลี้ยง คือมากินข้าวกับผู้ชายที่ไหนไม่รู้เนี่ยนะ
ผู้ชายที่ไหนอะไรกันล่ะ นั่นรุ่นพี่ฉัน
รุ่นพี่แบบไหนถึงต้องไปนั่งจูจีกันด้วย
ในสมองคุณคิดอะไรอยู่ฉันปลอมตัวเป็นแฟนเขาถ้าฉันไม่แสดงให้สมจริงจะจัดการแฟนที่นอกใจเขาได้ยังไง แล้วดูคุณทำลากฉันมาต่อหน้าคนอื่นช่วยไม่ได้ยังเพิ่มปัญหาอีก
ลืมข้อตกลงของเราไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้คุณเป็นคู่หมั้นของผมกินข้าวกับผู้ชายอื่นแบบนี้คนอื่นจะมองยังไง
แล้ววันนี้แอบนัดกับเจียงจิ้งเสวียนลับหลังไม่เคยคิดบ้างเหรอว่าคนอื่นจะมองยังไง
ลับหลังคุณเหรอผมก็อยู่กับเธอตลอดต้องทำลับหลังด้วยเหรอ
ใช่ เธออ่อนโยนรู้จักกาลเทศะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของคุณฉันเริ่มไม่เข้าใจแล้วล่ะ มีเธออยู่แล้วคุณจะให้ฉันเป็นคู่หมั้นในนามอีกทำไมล่ะ
คนหนึ่งเป็นคู่หู อีกคนคู่มั่นในนาม มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนอยู่แล้ว เธอเป็นคู่หูที่ช่วยคุณสร้างอาณาจักร ฉันเป็นลูกหนี้ที่ติดเงิน2 ล้านก็เลยจำใจต้องเซ็นสัญญากับคุณไง
งั้นก็จำให้ดี ต่อไป อย่าไร้รสนิยมแบบนี้อีก ไม่ใช่ไม่มีจุดยืนปล่อยให้คนอื่นหลอกใช้
หลักการเป็นมนุษย์เหรอ งั้นก็ไปแต่งงานกับคนแบบเจียงจิ้งเสวียนสิ ฉันไม่เหมือนพวกคุณ มีความฝัน รู้สึกสูงส่ง มีต้นทุนทำเรื่องที่ตัวเองอยากทำ ฉันต้องหาเลี้ยงตัวเอง มีหนี้สินต้องชดใช้ คุณคิดว่าฉันราคาถูก ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แล้วฉันเลือกได้ด้วยเหรอ คนที่เอาแต่พูดอย่างคุณมาลองเป็นฉันดูบ้างไหม ปล่อยนะ ไม่ต้องมายุ่ง
还在闪烁，为了你的许诺。